สวัสดีครับนี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่19ตุลาคมอัปเดตล่าสุด ชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางถือว่าเป็นข้อมูลที่เป๊ะมากๆวันนี้ทั้ง4คู่นะลดน้ำหนักเสร็จประมาณ7โมงก็ผ่านทุกคนนะคนสุดท้ายที่ลดเสร็จคือ เหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์วันนี้เหนือสิงห์ลดน้ำหนักเยอะสุดนะ ลดที่ 3.4 ถือว่าเยอะสุดรองลงมาก็น่าจะเป็นนินผ้าเบรกคอมแพค วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดนะเรทเนี่ยหงแดงวิเคราะห์เรทกับโชคโคราชแล้วก็นนเมืองเพชรบูรณ์ ถือว่าเป็นน้องที่มีความรู้เกี่ยวกับมวยไทย7สีเป็นอย่างยิ่ง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC นะ วันนี้มาพร้อมเรทถือว่าเป็นมุมมองของกูรูที่มีต่อมวยไทย7สี บรรยากาศคึกคักมากๆนะมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ เรามาที่คู่หนึ่งนะนินผ้าเบรกคอมแพคเจอกับวัชรชัยแอดสันป่าตอง119นินเนี่ย ซ้อมอยู่พลันชัยนะโกหยุ่นพามาแล้วก็มาเก็บตัวที่พี่เป็ดก็มาเมื่อเช้านี้ขณะที่วัชรชัยแอดสันป่าตองเนี่ย คิดเปตองนะพามาคิดเปตองนี่เป็นอดีต พนักงานช่อง7สี ถือว่าเป็นเพื่อนหงแดงอีกคนหนึ่ง นินเนี่ยหงแดงมองว่ามาเกินไม่ต่ำกว่า2ปอนด์นะ FC หลังจากนั้นก็ลดน้ำหนักประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ก็ยังเหลือที่ 120.2 เกิน 1.2 แล้วก็มาลด 1.2 1.2 ปอยนี่ลดง่ายมากอันนี้เล่าให้ฟังแบบเห็นภาพปอยนี่ลดน้ำหนักง่ายมาก ลดประมาณ30นาทีก็ผ่าน ไปชั่งมานะได้ตามพิกัดเลย 119 ขณะที่วัชรชัยนะ FC วัชรชัยเนี่ยมา100สอบนะ 118.8 แล้วก็ชั่งจริงได้ 118.6 ต่ำกว่าพิกัด เลทเปิดวัชรชัยต่อ 53 นินเนี่ยเป็นมวยขวานะแข้งขวาหมัดขวาศอกคมเปิดเกมขาแรกขาลุย ขณะที่วัชรชัยเนี่ย เป็นมวยมีนาทีทอง ทีเด็ดเขาเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวลูกเจาะยางนี่เก่งมาก มวยคู่นี้เรทเปิดวัชรชัยต่อ 53 กูรูเขามองไปที่วัชรชัยว่าวัชรชัยเนี่ยมีทีเด็ด ขณะที่สัดส่วนของมวยคู่นี้นะนินวันนี้สูงลอยกว่าขณะที่วัชรชัยได้หนา มวยคู่หนึ่งวันนี้หงแดงชอบไปที่วัชรชัยชอบไปที่เป็นมวยมีนาทีทองมีทีเด็ดเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวทำได้ดี วันนี้วัชรชัยจะเบียดเฉือนชนะนินผ้าเบรกคอมแพคเบียดเบียด ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย กระชับกระชับ มาที่คู่2ฝูงบินปีศาจ F35 ราชานนท์เจอเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชร125 F35 นะเมื่อเช้าเนี่ย มา 125.6 นะ FC มา 125.6 ลด 0.6 นะ ขณะที่เสมอสิงห์เนี่ย เสมอสิงห์มา 125.2 เสมอสิงห์นี่มา 125.2 นะ ลด 0.2 ก็ลดง่ายด้วยกันทั้งคู่ F35 กางเขนเหล็กนะพามา เกินนิดนึง ลดน้ำหนักแล้วก็ผ่านขณะที่เสมอสิงห์มากับบางแขก เลทเปิดนะเลทเปิด F35 ต่อ 1954 กูรูเขาเชื่อไปที่ F35 เขามองว่า F35 เนี่ย เปิดเกมนะ อาวุธดีเตะขาต่อยลำตัวแข้งขวายาวๆเนี่ยได้ดีขณะที่เสมอสิงห์มองว่า ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของเกมการชกเรื่องของความมั่นใจ เป็นมวยฝีมือดีนะเสมอสิงห์เนี่ยเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาศอกคม IQ มวยดีแต่ติดที่ยึกยักยึกยึกยึกยักกล้ากล้ากลัวกลัว ลูกมั่นใจมีน้อยไปนิดนึง มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยก็ต้องเสมอสิงห์ดูดีกว่านะ เสมอสิงห์เนี่ยกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่า วันนี้เรทนะเรท F35 ต่อ 1954 มวยคู่นี้หงแดงมองว่ารองเสมอสิงห์ได้นะ FC มุมมองของแดงมองเสมอรองเสมอสิงห์ได้ วันนี้รูปร่างหน่วยก้านมวยคู่นี้ใกล้เคียงกันมากๆ F35 ดูเหลื่อมกว่าในเรื่องของส่วนสูงนิดนึงนะเหลื่อมกว่าในเรื่องของส่วนสูงนิดนึงเลทเปิด 1954 โอ้โหวันนี้น่ารองเสมอสิงห์มองว่าเสมอสิงห์เนี่ย เก่านะ FC อาวุธใกล้เคียงกันแต่ดูว่าหลักเหลี่ยม IQ ของเสมอสิงห์ดูดีกว่าฟอร์มดูดีกว่า นี่คือมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมอัปเดตล่าสุดมาในรูปแบบชั่งก่อนชก มาที่คู่ 3 ถือว่าเป็นคู่ 3 ที่น่าสนใจมากๆเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์เจอกับเพื่อไทยพอพนมพร 155 เหนือสิงห์กำนันนิรันดร์พามาเองเลยนะปีนี้ 22 จากอุบลแล้วซ้อมอยู่คำเขื่อนแก้วนะ ไม่ใช่มหาชนะชัยนะซ้อมอยู่คำเขื่อนแก้วสิทธิ์กำนันนิรันดร์ ขณะที่เพื่อไทยเนี่ยซ้อมอยู่ จิตเมืองนนท์นะ พิมิตรพามาเมื่อเช้าเนี่ยพามาเพื่อไทยเนี่ย มา 155.6 ลด 0.6 ลดแล้วเหลือ 154.6 ขาด 0.4 นะลดขาดนะ FC ลดขาด 0.4 ขณะที่เหนือสิงห์เนี่ยเหนือสิงห์มา 158.4 ลด 3.4 ปอยแรกนี่เหลือ 155.8 FC ปอยแรกเหลือ 155.8 ปอย 2 ลดอีกปอยหนึ่งนะเหลือ 154.8 ขาด 0.2 เอาอย่างนั้นเลย เลทเปิดต่อรองนะ FC เลทเปิดต่อรอง มวยคู่นี้ยืนเทียบสัดส่วนนะ เหนือสิงห์เนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณคอเพื่อไทยนะเพื่อไทยนี่สูง189เพื่อไทยสูง189นะสูงมากขณะที่เหนือสิงห์เนี่ย180เลทเปิดต่อรองโอ้โห ต้นๆเนี่ยเป็นเพื่อไทยออกนำไปก่อนนะ เพื่อไทยต่อแต่ตอนนี้เลทเปิดมาเป็น ต่อรอง เหนือสิงห์แข้งขวานะ FC แข้งขวาจังหวะฝีมือแข้งขวาพริ้วเข้าออกรวดเร็ว ขณะที่ เพื่อไทยเนี่ยในเหนียวแน่นนะ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น ศอกดีนะศอกดี มวยคู่นี้เลทเปิดต่อรองวันนี้ หงแดงชอบไปที่เหนือสิงห์นะ FC ชอบไปที่เหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ หงแดงมองว่าเหนือสิงห์ดูว่าสด จากขั้วเลยเคลื่อนไหวในรูปแบบมวยไทย5ยก เพื่อไทยเนี่ย ต่อยในรูปแบบ3ยกยืนระยะได้ไหมต้นๆมองว่าเบียด แต่ปลายๆเนี่ยถ้าเกิดไล่ไม่จนตะคุบไม่อยู่วันนี้ก็เสร็จ เหนือสิงห์ได้เหมือนกัน มาที่คู่เอก คู่เอกวุฒิไกรวอจักรวุฒิหรือกุหลาบดอย ศิษย์นายกวีรชาติต่อยช่อง7มานานแล้วกุหลาบดอยตั้งแต่100 หนุน105 106 ปอนด์น่ะ ถือว่าเป็นตัวจี๊ดช่อง7เลย หงแดงทำช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีเนี่ยกุหลาบดอยเจอบ่อยมากต่อยช่อง7ต่อยช่อง7เป็นประจำเป็นมวยฝีมือดีนะ เมื่อเช้านี่มากับพี่แขกพี่แขกพามา กุหลาบดอยมา เกินนะ FC กุหลาบดอยมา 141.2 ลด 1.2 ขณะที่ยอดขุนศึกโอมาขาด วันนี้มาขาดเยอะมาก ขาด 0.8 มา 139.2 ขาดเยอะ ปัญหาของมวยคู่นี้ มันอยู่ที่วุฒิไกรวุฒิไกรไปต่อยวันเนี่ยประมาณปีหนึ่งนะ FC เคลื่อนไหวในรูปแบบ3ยกปัญหาของวุฒิไกรคือวันนี้ถ้าเกิดว่าต่อยในรูปแบบ5ยกแล้ว ยืนระยะได้ไหม วันนี้ยืนระยะได้ไหมต้านนักชกรุ่นน้องได้ไหมวันนี้สรีระรูปร่างยอดขุนศึกดูลอยกว่า พี่ไก่นะ รองไก่พามาขณะที่วุฒิไกรเนี่ย พี่แขกแล้วก็ พี่แขกพามานะ มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงครบเครื่องหลากหลายก็ต้องวุฒิไกร ถ้าพูดถึง สดเป็นมวยดาวรุ่งชกในรูปแบบ5ยกโอเคอาจจะแพ้บ่อย ก็ต้องยอดขุนศึกวันนี้ได้เปรียบสรีระรูปร่าง มวยคู่นี้เลทเปิดวุฒิไกรต่อ 2-1 ส่วนตัวมวยคู่นี้เบียด นะ FC ส่วนตัวมองว่าเบียดแต่เมื่อต้องฟันธง วันนี้ก็ต้อง ฟันธงไปที่วุฒิไกรซื้อไปที่ลูกเก๋านะ FC ซื้อไปที่ลูกเก๋า นี่คือมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่19ตุลาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์มาในรูปแบบชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป๊ะมากๆนะ FC จะพยายามจัดทำข้อมูลอย่างนี้แหละเสิร์ฟส่งตรงถึง FC แพ้ชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลทุกอย่าง FC สามารถนำไป เชื่อมต่อประดิษฐ์นะ ไปคิดเองได้ อันนี้คือหน้างานที่หงแดงจะทำเพื่อ FC โดยตรง มาดูมวยรักมวยชอบ มวยรักมวยชอบนะชอบหนึ่ง วัชรชัยแอดสันป่าตองวันนี้อาจจะเล็กกว่า แต่เป็นมวยมีนาทีทองมีทีเด็ดเลทเปิดวัชรชัยต่อ 5-3 วันนี้ชอบหนึ่งชอบไปที่วัชรชัย ชอบสองวันนี้นะชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิไกร หรือกุหลาบดอยศิษย์นายกวีรชาติกุหลาบ วุฒิไกรวจักรวุฒิเลท 2-1 วุฒิไกรนี่ขวาครบเครื่องหลากหลายแข้งขวาหมัดขวา เหลี่ยม IQ เก๋ากึก นะวันนี้จะมีปัญหาแค่การยืนระยะแค่นั้นเอง ถ้าวันนี้ยืนระยะไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันแต่ถ้าเกิดยืนระยะได้วันนี้ก็เส้นทางสดใส เลทเปิดวุฒิไกรต่อ2-1นะวันนี้ ชอบ2ชอบไปที่วุฒิไกร ส่วนชอบ3วันนี้แน่นอน ก็ต้องเหนือ สิงห์นะ พระเอกโซเชียลวันนี้ชอบมากวินัยเยี่ยม น้ำหนักมาดี วันนี้อาจจะเตี้ยกว่าเล็กกว่า แต่ได้สด วันนี้สดบทเก๋านะ FC เลทต่อรอง ชอบ3เหนือสิงห์ ส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ให้รองไปที่เสมอสิงห์ หงแดงมองว่าเสมอสิงห์นี่เก๋ากึกเลยนะ อาจจะต่อยแบบยึกยึกยักยักกล้ากลัว แต่เมื่อเหนือสิงห์เมื่อเสมอสิงห์เข้าเบรกได้เนี่ย ตบหมดโต๊ะได้เหมือนกัน เลทเปิดนะเลทเปิด F35 ต่อ 1954 วันนี้ให้รองไปที่เสมอสิงห์ นี่คือมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่19ตุลาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดง วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ